คุณรัฐนะครับคุณรัฐมีปัญหากระเพาะ
ใช่ค่ะ
ทำไมผู้หญิงเป็นโรคกระเพาะเยอะจังเลยฮะ เออนะมีลำไส้อักเสบด้วย
ใช่ค่ะ
มันเป็นอะไรตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงครับ
ก็คือต้นสายปลายเหตุที่จะเป็นนี่คือตอนนั้นเนี่ยอ้วนมากแล้วก็คือแบบตั้งใจลดความอ้วน
อืม
นะคะอดข้าว
อ๋อธรรมดา
อดข้าวนะคะคือแบบไม่ทานข้าวเลย
ครับ
ค่ะแล้วก็
ไม่ทานเลย
ไม่ทานเลย
เช้ากลางวันเย็น
ไม่ค่ะ
แล้วทานอะไรแทนหรือว่า
ก็คือเป็นพวกผลไม้
อ๋อรับประทานผลไม้แทน
ค่ะแล้วก็ผักบางทีก็มีขนมปังบ้าง
อือฮึ อือฮึ
ค่ะก็ทำอย่างนี้อยู่ประมาณ3 ปี
ฮะ
3 ปี
3 ปีเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
โอ้มหัศจรรย์มาก
ค่ะทำอย่างนี้ประมาณ3 ปี
โอ้คุณเป็นคนมีวินัยมากเลยนะฮะ
<laughs> ค่ะแต่
สามมื้อ 3 ปี
สาม ใช่ค่ะแต่พอเริ่มหลังจากนั้นเนี่ยเริ่มมีอาการแบบว่า เออคือจะปวดท้อง
ครับ
ปวดท้องแล้วก็เริ่มมีแบบอาเจียนนะคะ
อืม
อาเจียนแล้วก็ พอมาทานรสจัดใช่ไหมคะก็จะแบบปวดท้องบิด
อ่าฮะ
เหมือนแบบมีคนมาบิดไส้เราอ่ะ
เออเออ
จะเป็นแบบนั้นเลยอะค่ะ
ครับไปหาคุณหมอไหมฮะ
ก็ตอนแรกยังค่ะ ก็คือแบบพอนั่นก็คือไปซื้อทานซื้อยามาทาน
ซื้อยาอะไรทาน
ก็ยาธาตุอะค่ะ
ไปบอกเภสัชที่ร้านว่าปวดท้อง
ไปซื้อ ไม่ค่ะไปร้านยาปกติเนี่ยค่ะ
ร้านยาแล้วบอกเขาว่า
ปวดท้อง
เขาก็หยิบยาธาตุให้
ใช่ค่ะก็จะหายไปพักหนึ่ง
อืม
ก็กลับมาปวดอีก
โอ้โหเดี๋ยวผมปรึกษาอาจารย์ก่อนเลยครับ <laughs> อย่างแรกเลยฮะคุณทรมาน3 ปีกับการลดน้ำหนักเนี่ย
ใช่
ด้วยการรับประทานผลไม้กับขนมปังบ้างเล็กน้อย อยู่ได้ยังไงอาจารย์
ต้องชมว่าเก่งมากๆเลยเพราะตัวเองเคยจะลดเนี่ยนะคะ
เออนะฮะผม ครับ
ลองทานผักผลไม้เนี่ยวันเดียวยังไม่รอดเลยค่ะพอเย็นมานี่ไม่เอาแล้ว
ใช่ เออถ้าคนไทยมีวินัยเยอะอย่างนี้ดีนะฮะ
<laughs> เรียกว่า เก่งมากๆเลย
เออ
ทีนี้
แต่ถ้าในแง่สุขภาพ
การทานในแง่สุขภาพจริงๆเป็นสิ่งดีนะคะแต่ว่ามันจะต้องได้สารอาหารครบถ้วนไง
อืม ครับ
คือเราจะบอกว่าเราต้องได้สารอาหารครบถ้วนแต่เราอาจจะเพิ่มผักและผลไม้ให้มันเยอะขึ้นนะครับ
อืม
แต่อันนี้ได้แต่ผักผลไม้ทีนี้ผลไม้บางอย่างเนี่ยมันมีกรด
อื
อันเนี้ยที่ว่าทำให้
ม
อาจจะเกิดแผลเนื่องจากพวกนี้
เช่นอะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
แทบทุกอย่างอะค่ะ
สับปะรด
สับปะรดอะไรที่ออกเปรี้ยวๆอะค่ะ
ส้ม
ค่ะ
มะนาว
ค่ะ
นะฮะพวกนี้จะมีกรดตามมาด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะแม้กระทั่งฝรั่งก็มีวิตามินซีก็เป็น
โอ้
ascorbic acid ไงฮะเป็นกรด
ออกก็เป็นกรด
ฮะ
แต่เป็นกรดผลไม้
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ก็พวกนี้นะฮะเนื่องจากท้องเราว่างอยู่แล้วแล้วเราไปทานผลไม้ที่มีกรด
อ๋อใช่อันนี้ผมฝากเลยสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักและคิดว่ารับประทานฝรั่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะช่วยได้ช่วยได้ดีจริงๆอะฮะแต่ว่าวิตามินซีก็อย่างที่อาจารย์บอกมันจะมีกรดด้วย
ค่ะ ค่ะ คือมันทานได้นะคะคือเราเอาเข้าไปเสริมอาหารไงก็คือลด
ครับ
เช่นเราเคยทานข้าวหนึ่งจานเราก็ลดลงเหลือครึ่ง
ค่ะ
ครึ่งจานอีกครึ่งหนึ่งก็เป็น
จานแล้วก็เสริมผักผลไม้เข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ครับ
ค่ะ
ถ้าแบบนี้จะเป็นวิธีลดที่ถูกต้องกว่านะคะ
ครับ อ่ะเสร็จแล้วทรมาน3 ปีไม่ดีน้ำหนักลงไหมฮะ
ค่ะ ก็ลงบ้างนะคะแต่ไม่เยอะ
กี่กิโลฮะ
ก็ประมาณสัก4-5 โลอะค่ะ
โอ้3 ปีกับ4 กิโล ไม่คุ้มนะ
ไม่ใช่ค่ะไม่คุ้มก็คือ
โอ้แต่คุณอดทนมาจน3 ปีได้นะ
โอ้โห ก็คุณต้นคะไปรับลูกที่โรงเรียนลูกบอกว่าไม่ต้องมารับแล้วอะ <laughs> คือแบบ
ทำไมฮะ
คุณแม่อ้วนไม่ต้องมาก็คือทนได้เลย3 ปี
โอ้ผมเป็นแม่นี่ผมไล่อีลูกนั้นออกจากบ้านไปแล้วฮะมาด่าแม่อ้วนก็ฉันคลอดเองมาเนี่ย
ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะคือแบบทนแล้วก็ มันก็มีอาการแบบนี้มาเรื่อยๆอะค่ะปวดปวดมากแล้วพอดีวันนั้นมีเพื่อนมาแนะนำ
เออ ครับ
เพราะว่าเราสนใจเรื่องลดความอ้วนอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่มีเพื่อนมาแนะนำว่ามีตัว
อืมอืม
ครีมนวดละลายไขมัน
อืม
ค่ะมาแนะนำให้รัฐเนี่ยลองนะคะแต่ทีนี้รัฐบอกว่ารัฐปวดท้องอยู่แล้วก็เลยแบบว่าจะมานวด
อืม
คงไม่ยอม
อ๋อเพราะว่าปวดก็ปวด
ค่ะ ใช่ค่ะ
จะลดน้ำหนักก็อยากลดแต่จะให้นวดไปด้วย
ไม่ไหวค่ะ
มันจะไม่ไหวอ่ะเสร็จแล้วยังไงดี
ค่ะก็เลยบอกว่าเขาก็เลยแนะนำให้ทานน้ำมังคุดก่อนตอนแรก
อืม
ก็ทานน้ำมังคุดนะคะวันหนึ่งก็2 ซองคือเช้ากับก่อนนอนนะคะ
อืม
ก็ทานได้อยู่สัก2-3 วันอาการก็เริ่มลดน้อยลงแต่ก็ยังไม่หายขาด
อืม
ทีนี้เพื่อนก็เลยมาแนะนำให้ทานบีม
อืม
เพิ่ม
อืม
ค่ะหลังจากนั้นสัก2 อาทิตย์นะคะ ก็ลองกลับมาทานรสจัดดู
ครับ
ก็ลองดูนะคะว่า พอทานรสจัดแล้วเนี่ยอาการปวดท้องบิด จะเป็นอีกไหม
อืม
อาการนั้นก็ไม่มีนะคะ
คือตอนนี้เนี่ยปรับพฤติกรรมมารับประทานอาหารตามปกติแล้ว
ก็ยังลดอยู่ค่ะ
แต่ก็ยังควบคุมอาหารอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โรคกระเพาะที่เป็นก็
ก็หายแล้ว
เริ่มดีขึ้น
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยรุนแรงจนแบบว่า
แบบ
ถึงต้องไปหาหมอไหมฮะ
หาค่ะนอนโรงพยาบาลด้วยนะคะ
นอนโรงพยาบาลด้วย
ใช่ค่ะเพราะคุณหมอบอกว่ามีแผลในลำไส้แล้วก็กับ กระเพาะด้วย
มีแผลเกิดขึ้นอาจารย์ครับซ้ายอ่าฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนที่ลดเนี่ยคือก็มีแบบว่าไปทานน้ำอัดลมด้วย
ถ้าอย่างนั้นสันนิษฐานได้ว่าจากการลดน้ำหนักทำให้เกิดแผลในกระเพาะ
อาจจะเครียดด้วยนะคะ มันอาจจะผสมผสานกัน
อืมอืม
นะคะ แล้วก็ การทานผลไม้ตอนเช้าเช้าเนี่ยจริงๆบางทีเราต้องมีแป้งนิดหน่อยนะคะ
ครับ
พวกขนมปังอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหาเพื่อให้เกิดพลังงานหน่อยเพราะว่าในผลไม้เนี่ยมันอาจจะมีพวกคาร์โบไฮเดรตหรือพวกแป้งน้อยนะคะ
ให้พลังงานหน่อย ครับ อืมครับ
ที่มันอาจจะไม่พอนะคะ
อืม
หมอบอกว่ามีแผลในลำไส้ด้วยก็คงจะเป็นลำไส้ส่วนต้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับ จนณตอนนี้แล้ว
ค่ะ
4 กิโล3 ปี
ค่ะ
กับการรับประทานบิม
บีมประมาณสักตอนนี้ ถ้ารวมตั้งแต่นัดต้นก็คือตอนนี้สัก5 เดือนแล้วค่ะแต่ตอนนี้
ประมาณ 5 เดือน
ค่ะน้ำหนักก็หายไปเกือบจาก98อะค่ะ
แล้ว
ตอนนี้เหลือสัก60 58
โอ้ เป็นผมนี่ผมน้อยใจอาจารย์พิเชษฐ์ทำไมไม่บอกฉันตั้งแต่แรกมาให้ฉันทรมานซะ3 ปี
เดี๋ยวผมยังงงๆอยู่ จะกินใช้อะไรนะฮะ
ก็คือ
ที่
ก็
ดื่มน้ำมังคุด
ดื่มน้ำมังคุดกับบีมค่ะ
ไอ้น้ำบิมันทริมเนี่ยมันทำให้เราทานอาหารน้อยลง รู้สึกอิ่มขึ้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันแทนอาหารได้เลยนะฮะแล้วเสร็จแล้ว
ค่ะ
อืม
เราก็ทานอาหารน้อยลง
ค่ะน้อยลงค่ะ
เมื่อเราทานอาหารน้อยลงน้ำหนักเราก็ลง
ค่ะ
ประการที่หนึ่ง ประการที่สองไขมัน ไอ้ตัวที่ทำให้เราดูฉุเนี่ยมันลดลงอย่างรวดเร็ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
กระชับอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นไอ้การลดไขมันแล้วก็มันไขมันหายไปไหนมันกลายเป็นพลังงาน
ใช่ ค่ะ
อืม
ในระหว่างนี้เราก็ไม่เพลีย
ค่ะ
เพราะเรามีพลังงานมากขึ้น
ค่ะ
จากไขมันที่มันหายไปนะครับ
อืม
นอกจากนี้อาหารที่เรากินเพิ่มขึ้นมา มันก็เอาไปสร้างเป็นไขมันน้อยเหลือเกิน นะ เมื่อมันเอาไปสร้างเป็นไขมันน้อยหรือกินแต่นิดเดียวหรือกินแป้งเข้าไปมันไม่ได้เอาไปใช้ อาหารมื้อที่แล้วก็ยังไม่ได้เอาไปใช้เหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นแป้งที่มีอยู่เหลืออยู่ในเซลล์ของเราเนี่ยมันทำให้เราอิ่ม มื้อต่อไปแล้วก็ไม่อยากกิน แต่ในขณะที่เราไม่อยากกินตรงนั้นนะมันมีแป้งอยู่มันมีผลิตภัณฑ์ของเราอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมันอาการกดกระเพาะกัดกระเพาะมันจะไม่เกิด
อืม
แล้วก็คุณก็ยังกิน แคปซูลที่จะลดอาการอักเสบ
ใช่ ใช่ค่ะ
อยู่ด้วยเพราะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ฉะนั้น ผมไม่ได้บอกว่าสูตรนี้สำหรับคนลดความอ้วนทั่วไปนะอันนี้เป็นกรณีพิเศษ
เออ
ค่ะ
ครับ
มหัศจรรย์มากนะครับแล้วก็อาการผื่นแพ้ก็หายไปด้วยเลย
ค่ะ ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าโดนยุงกับมดนะคะ คือจะขึ้นมาแบบบวม
แพ้แมลงอ่ะว่างั้น
ใช่ค่ะบวมเหมือนคนเป็นฝีอะค่ะ
อ่าฮะ
แล้วจะเป็นแผลเป็นจะแพ้แบบง่ายมาก
อืม แต่ตอนนี้หลังจากที่รับประทานไปแล้วก็
ก็คือก็จะเป็นเหมือนคนปกติทั่วไปค่ะพอโดนยุงกัดก็จะมีแบบตุ่มแดงๆนิดๆนะคะ
ตุ่มแดงๆอ่าฮะ
ก็จะไม่มีแบบบวมขึ้นมาไม่มีแล้ว
สงสัยไหมว่ามันเป็นเพราะผลจากบิม
ก็สงสัยเหมือนกันค่ะเพราะว่าพยายามแบบ ร้านเครื่องสำอางของผู้หญิงค่ะไปเดินหาแบบว่าตัวไหนที่ช่วยรักษาตัวนี้ได้บ้างก็ไม่มีอะค่ะ
ครับ ถ้าอย่างนั้นต้องถามอาจารย์นำไพว่าฤทธิ์คือยังไงฮะ
ก็
มันก็มาจากฤทธิ์ของ GM1 นะคะ
ครับ
GM1 นี่ฤทธิ์อันหนึ่งก็คือ anti allergy
อืม
คือแก้
แก้อาการแพ้
แพ้ ต่างๆค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชม หรือท่านผู้มีเกียรติที่อยู่ในนี้เนี่ยจะสงสัยว่าทำไมฤทธิ์หรือว่าสิ่งที่บิมทำเนี่ยมันช่างมหัศจรรย์มากมายหลายอาการอาจารย์พิเชษพอจะสั้นๆได้ไหมฮะ
ครับ ง่ายๆ
อืม
ที่เราเป็นอะไรทุกอย่างเนี่ยฮะเกิดขึ้นจากสภาวะภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราไม่สมดุล
ครับ
สิ่งที่เราเป็นผลิตภัณฑ์ของเราอยู่ตอนนี้เนี่ยในรูปแบบต่างๆกันมันก็ไปทำให้สภาวะภูมิคุ้มกันของเราสมดุลขึ้น นะฮะแล้วแต่ว่าเริ่มจากอาการอะไรเราก็เลือก
อืม
พัฒนาผลิตภัณฑ์เพื่อที่ทำให้สร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุลสำหรับคนที่เป็นอาการนั้น
ครับ
นะครับเมื่อเรามีภาวะภูมิคุ้มกันที่สมดุล เราก็รอดปลอดภัยจาก อาการทั้งหลายแหละนะ
ไอโรคต่างๆไออาการ
เราก็ดูแลสุขภาพของเราด้วยตัวเอง
ครับ
อย่างกรณีเมื่อกี้ที่บอกว่าอาการคันหาย
อืม
นี่คือผลจากการทานน้ำมังคุด
ใช่ค่ะ
อืม
นะซึ่งไปอย่างที่อาจารย์อำไพพูดว่ามันมี GM1 อยู่แล้ว
ครับ
ที่มันลดอาการคันอาการอักเสบนี่นะ
อ่าฮะ
นอกจากนี้แล้ว มันยังจะไปลด TH2
อืม
เม็ดเลือดขาวที่เป็น T helper 2 นะซึ่งจะทำให้เกิดอาการเคืองอาการแพ้ทางผิวหนังได้อย่างฉมัง
ครับ